สวัสดีกันด้วยนะครับผมมาอยู่รายการ Happy Gamer TV ก็ แบบ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Seven Knights นะ ก็ใครดูคลิปที่แล้วปฐมบทแห่งการเกลือเป็นเกลือนะ ก็จะรู้ว่าผมเปิดได้ อาคิวล่ามา ได้อาคิวล่ามาตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยมาจะทำการ awake ครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ กดพลาดไม่เป็นไร โอเค กดผิด ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์ของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค มากันเลยนะครับสำหรับ อาคิวล่า เป็นสายแท้ง มาก่อนที่นางจะ awake เดี๋ยวมาอธิบาย skill ก่อนนะครับ นี่ skill passive แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปอ่านแป๊บหนึ่ง ไม่ได้อ่านมาโอเคตัด โอเคมากันต่อ อันนี้เป็นตอน awake นะครับ ตอนแม่ awake ก็น่าจะเป็น passive เพิ่มพลังป้องกันให้ทีม เพิ่มพลังป้องกันให้ทีม 50% เดี๋ยวก็ไอ้40 นี่น่าจะเป็น นี่นะ ได้ทำให้ตัวเองได้ลดค่าความเสียหายจาก ฝ่ายตรงข้ามอีก 40% ส่วน skill นี้ทำการ โจมตี 3 เป้าหมาย 100% ทะลุ buff นะครับ ส่วน skill บน ตั้งโล่ buff ลดเกราะฝ่ายตรงข้าม ก่อน awake ลดเกราะฝ่ายตรงข้าม 40% และเพิ่ม heal ให้เพื่อนอีก 1,500 โอเค ก่อนที่จะไป awake ต้องขอสวดนางเดี๋ยวก็ต้องอัพนางก่อน นี่ครับอาคิวล่า ใช้หินอเวก400 ก็เป็นกลุ่มนี้นะ การเขียนศักดิ์ศรีไม่ใช่ กลุ่มนี้นาคอ มาอ่านกัน skill passive ของนางก็จะเปลี่ยนแปลงที่ว่าเพิ่มพลังป้องกันให้ทีมอีก 60% และลด damage ที่ตัวเองได้รับอีก 50% และเมื่อได้รับ damage มากกว่าเลือดของตัวเอง ก็จะเลื่อนเหลือ1เดี๋ยวก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองอีก 250 คือเอาระหว่าง ลูดี้ อีวาน แล้วก็สไปค์มารวมกัน คือลูดี้เพิ่ม 60% ก่อนนะ แล้วก็ อีวาน ก็จะลด passive ลดความเสียหายตัวเองได้รับอีก 50 ส่วนสไปค์ นี่ เหมือนกันเลย ก็นะ ได้รับมาคนละสมบัติตั้ง 3 ตัว แถมเป็นถึกทั้ง 3 ด้วย มา skill โจมตีนะ skill แรก skill ทำการโจมตี3เป้าหมาย 120% เดี๋ยวก็ จะแรงเท่ากับตาม HP ฝ่ายตรงข้ามถึง 40% แถมทะลุ buff อีก ส่วน skill บนทำการลดเกราะฝ่ายตรงข้าม 60% 3 turn แล้วก็จะทำการ fix heal เหมือนของอีวานอะ fix heal 1,000 แต่ในของอาคิล่าจะ 2,000 มา skill Awake ทำการโจมตี 1 เป้าหมาย 200% แล้วก็ถ้าเกิดเจอศัตรูที่อยู่ข้างๆกับเป้าหมายจะได้รับ damage เพิ่มเติมอีก 800% แล้วก็ทำ damage เป็นแบบที่ 100% ด้วย พูดง่ายๆถ้าเกิด ตัวที่โดนโจมตีก็บวกไปอีก 200 บวกไปอีก 800 ก็กลายเป็น 1,000 ส่วนตัวที่เหลือก็จะได้ 800 คือใครโดนก็จะได้ 1,000% นะพิเศษกับเพื่อนเลย มา เอาไว้กันเลย กดไปเรียบร้อย เรียบร้อยอาคิวล่า อุ้ยอยู่ไหนวะ ไปครับ ต้องเจาะช่องให้นางด้วย แต่ผมต้องการทำคลิป ROV อีกนะเนี่ย โอเค โอ้ไม่มีของใส่ให้เลยอะ นางเอาแหวนชุบอะ นางเอาอะไรดีต่อ โอ้ จุดอ่อนกับเลือดเหรอ ถ้าเกิดเป็นจุดอ่อนก็พอมีอยู่ ส่วนเลือดยังไม่มีนะครับ ต้องขอใครแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ต้องขอยืมจากคามาแล้วล่ะ นี่ถ่ายสดแล้วนะเนี่ย ไม่ได้เตรียมโครงของอะไรมาเลย อีวาน ขอหน่อยนะ เจ้าคงไม่ว่าใช่ไหม มาอาคิล่า อัปเกรดแหวนให้นางด้วย เดี๋ยวนางงอน โอเค เอาเป็น อะไรดีวะ โอ้ ป้องกันเหรอ งั้นไม่เอานี่นะ ขอเป็นแบบสุ่มก็แล้วกันไม่ชอบป้องกัน ได้ไร อะไรวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ติดใบ้ ใช่เลยอ่ะ เอ้ย ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ติดใบ้ แล้วอะไรอ่ะ ติดอัมพาตเหรอ ไม่รู้นะ โอเค ได้แค่นี้ว่ะ จัดหน่อยแล้วแบบเนี้ย อารีนาไปก็โหดเกิน โอ้ ต้องลองมาแทนยืนแฝดแล้วล่ะ แฝดแม่งไม่ชอบได้เรื่องอะ มา อือหือ โดนทีเดียวตายเลยอะ แถมอาคิล่าเรายังไม่ออกโจมตีด้วยนะเนี่ย ยังไม่ออก skill เลย อาคิล่าโอ้โห ไม่ออก นี่ใส่จุดอ่อนมาเนี่ย อือหือ จังหวะนี้อาคิล่าตายชัวร์ ตายไหมตายไหมตายไหมอือหือ เกือบตาย เอาสไปร์ที่ดีนะ มีไอ้นี่ อะไรนะ position ที่ ช่วยกัน เพิ่ม cooldown อ้าวอาคิล่าตายวะไม่มีอะไร ไม่เป็นไร มีแหวนชุบ เอาสไปร์ทุบไป จังหวะนี้ต้อง มีศพแล้วล่ะ skill awake อะ ฝั่งมานั้น เปิด ulti ได้ละ ฝั่งเราก็เปิดตาม จังหวะนี้เป็นไง ไม่มีศพ แต่ฝั่งนู้นก็ติดแข็งเนี่ย อาคิล่าไม่ โหอาคิล่าตายเลยอะ ชนะแล้วแบบเนี้ย ฝั่งเราชนะชัวร์ครับ เพราะเทโอผมยังไม่เป็น undead โอเค เปิด ulti skill บนลูก อย่างนั้น เร่ง turn ไป3 turn เปิดเริ่มมาอาคิล่าผมนี่ไม่ได้ทำหาอะไรเลย ลงไปคุยกับรากมะม่วงก่อนเพื่อนเลยเนี่ย แต่ก่อนนะ ตัวที่ไปคุยรากมะม่วงก่อนเพื่อนเลยคือใครรู้ไหม ออลลี่ แม่ง นี่ขนาดใส่ ฮะ what เดี๋ยว เออ อืม อึ้งแป๊บหนึ่งอะ อุ้ย ต้องอย่างนี้ อย่างนั้นอาคิล่า เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ สกิลล่างทีนี่มีศพเลย ที่มีศพนี่น่าจะเป็นเพราะว่าสไปซ์นะติดแข็งเลย วีแรงอยู่ สกิลล่าง อือหือ จากนั้น ฟิกคิวแถมลดเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วย 60% ดูดเลือดมาดูดใคร โอ้โห ดูดเทโอ ดูดใครไม่ดูดเสือกดูดเทโอ เลือดเต็มเลยอะ โกงเกิน อย่างนั้นอาคิวล่า อุ้ย อือหือ ต้องมีศพอะ อาคิวล่าต้องตายอะ นั่นไงว่าละ อย่างนั้นครับ อือหือ วานิซ่าออกสกิลสวย อย่างนั้นเปิดอันติตามไป อือหือ สกิลล่าง ดีดีดี ไม่ใช่ออกสกิลบนแม่ง เฮ้ย ไม่ ไม่ อาคิวล่าอย่าตาย นั่นตายเลย ก็ยังดีว่าทำอะไรให้เพื่อนทีมหน่อย โอ้แถมตายไป2คนเลยนะเนี่ย เรียบร้อย จะสู้จนกว่าคิวล่าแม่งจะได้ใช้อะ สกิลอเวกอะ โอ้ดิอีเวน โอ้โห รู้เลยว่ามันด่าใคร มันด่าอีวาน โห ทั้งสองฝ่ายติดเดทด้วยกัน อ้าว อาคิวล่าออกสกิลครับผม เฮ้ย อื้อหือ แรงมากอะ ตามเลือด 40% อะ แม่งอะไรจะโกงขนาดนั้นวะ จังหวะนี้ต้องมีศพอะ อาคิวล่ามีศพไหม อื้อหือ เกือบตาย อย่างนั้น อาคิวล่า ดูด ไม่ใช่ดูดเลือด เออ ลดกรอบไปด้วย เอาเสือกไม่ติด อ๋อ เพราะมีสไปซ์ เอาสกิลล่างมาสิครับ จังหวะนี้ต้องมีศพ3ศพแล้วล่ะ พี่น่าลองเอาอาคิล่าไปไว้หลังนะเนี่ย สกิลล่างมาทีนี่ แรงชัวร์ อุ้ยอาคิล่า หาที่ดีนะ ยังมีอีกชีวิตนึงแชะเรียบร้อย แต่เลือดไม่เต็มว่ะ จากนั้น รู้สึกเหมือนเฮลิตันจะใช้ skill Awake บ่อยขึ้นนะครับแต่ก่อนแม่ง นี่พูดได้เลยนะว่าแทบไม่เห็นจะได้ใช้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะได้ใช้โอ้สไปอะไรวะ อยากเห็นอาคิล่า ใช้ skill Awake ว่ะ นี่ไม่ใช่ดิต้องมีศพชัวร์ นั่นไงแม่งโดนลบ skill Awake เลย ขอเร่ง turn ไม่เร่ง turn อีกโอ้ จังหวะนี้ต้องมีศพแล้วล่ะเรียบร้อยครับ2ศพฝั่งนู้น skill ล่างบางทีไม่เป็นไรครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะชาวจุ๊บฟังเพลงของพี่ปุ๊ได้ที่นี่
เดี๋ยว
และถ้าอยากเจอกันก็ไปสนุกด้วยกันนะคะ ในกรีนคอนเสิร์ตหมายเลข 20 ปุ๊ปานปอน The Three Masters 9 และ 10 กันยายน
เดี๋ยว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 
เจอ
จุกจุกมันมาได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น จัดมาอย่างนั้น สมแล้วนี่ไง เป็นไงล่ะ เรียกมาปั๊บตายหาปั๊บ ไอคิวล่ามันก็ยังไม่ได้ใช้ แม่งโดนสไปแย่งใช้เลย โหแม่งเมื่อไหร่จะได้ใช้วะ มาเจอโคอี้ว่ะตั้งหัวทีม โอ้ทีมถึก skill ล่างไปครับสไปร์แรงโคตรโคตร ผมไม่ต้องบอกเลยว่าทำไมถึงแม่งแรง เดี๋ยว เปิดท้ายคลิปเดี๋ยวเปิดของให้ดู แม่งติดบล็อกโคตร เป่าโอ้โหอาคิล่ากูไปละ เอาดิแรงตาม HP อะ ไปนั่นไง โอ้โหอาคิล่า มึงก็โกงเกิน แม่งโดนแต่อาคิล่า โดนเพิ่มเลือดเลยไหมนะเห็นไหมสไปซ์จัดหน่อย ฟิก damage ไป มึงไม่ต้องเพิ่มเลือดแล้วติดแช่แข็งกับกูนี่แหละ เอ้าสไปซ์เอ้ยไม่ใช่ผิด อันนี้ไม่มีศพชัวร์ น่าบอกแล้วไม่มีศพ skill ล่า KO 50แล้วขอดู damage หน่อย แค่นี้ เฮ้ย แรงอยู่ อ้าว เจ็บ นอนไปละ อ้าว มันมี นี่นี่ว่าแหวนชุบ หน้าแตกเลยไหมกูเนี่ย อย่างนั้น โอ้ย จิ๊บจิ๊บว่ะ ออกเร่ง turn สิเว้ย โอ้ แม่งเอาแต่ skill damage ไอสัตว์ เดี๋ยวแม่งเปิด ulti มาเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ นั่นไง นั่นไงไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงได้ร้องไห้อ่ะ ทีมกูอ่ะ ถ้าเกิดมึงยังไม่เปิด skill เร่ง turn อีกนั่นไง ขอล่าเร่ง turn 2ตัวเนี่ย อย่างนั้นเทโอป่ารัก อย่างนั้นแหละเทโอจัง โอเค ยังไม่เห็นอาคิล่าออก skill เลย แม่งออกแค่ skill เดียว แต่ damage แรงมากอะ แม่งตาม HP ตั้ง 40% อะ เห็นสูงสุดแม่ง 35% อะ ก่อนที่จะมีอาคิล่ามา คือ skill awake ของกีดำอะ แม่งริวกาวะตะเคโนโนคุเรา เฮ้ย ทีมหัวโต เฮ้ย มี S50 ก็คงมีกันแทบหมดแล้วมั้ง แถม speed มันเหนือกว่า โอ้โห อากิล่า เกือบ dead อ้าว ดูด ไม่ใช่ ฟิกเลือดสิครับ ลดเกาะไป เสือกไม่ติดอีก มีสไปโอ นั่นไง ครั้งนี้แพ้ชัวร์ โห ออกท่าได้กากมาก กูไม่เคยว่ามันเลยบอกว่าให้ออกเล่น turn แม่ง มาตานี้จะออกเล่น turn ก่อนเพื่อนเลย แล้วอาคิล่าก็ไปนอนกับรากมะม่วงอีกตามเคย ไอ้สัตว์เลย มึงทำอาคิล่ากูใช่ไหม โดน โดน โห skill ล่ามาที เกือบมีศพ นิดเดียวจ้า skill เดียวโหจังหวะนี้ ก็มีศพ โอเคอาริลี่เป็นไงกับอาริลี่ของ โอ้ skill ล่าไปก่อน ลด damage 80เลย แต่แม่งได้ damage เลยแม่งเยอะอะ ตกแล้วกู เฮ้ย จบอะอันนี้จบจริงอะ จบจริงอะแบบเนี้ย ไม่โดนอาคิวล่าเลย แพ้ คลิปแม่งก็ไม่ไปตีตัวอื่นนะ แม่งคลิปของมันโคตรฉลาดเลย โอ้โห โดนลดไปเดียวจากติดของเอสนะ ช้าแบบนี้ช้าแบบนี้จบ เห็นไหมไม่แรงเป็นไงล่ะกระตุก เดียวจบ รีวิวไปพลางๆแล้วนะครับ สรุปว่าอาคิวล่านี่เหมาะกับทีมไหน ก็มันได้หลายทีมนะ แต่ทีมที่ผมเห็นแล้วเนี่ยมันอึ้งมากที่สุดคือทีม damage นะ คือ skill แรกของอาคิวล่าเนี่ยแรงมาก ตาม เลือดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรง คือมันสร้างมาเพื่อให้ถึกนะ แต่เสือก แม่งฆ่าถึกโดยเฉพาะเลยอะ ดูดิ ด้วยความที่ว่าผมอยากลองนะ มา อาคิวล่า เดี๋ยวต้องเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้อาคิวล่าไปตีเพื่อนดู กดผิด นี่ เอาใครดีวะ ใครดีวะ ตึงตึง ใครดีใครดี นี่ดีกว่า รหัสญาติ แม่งไม่เข้ามาเล่นเลย เดี๋ยวมึงเจออาคิล่ากู damage ล้วน ให้อาคิล่าเริ่มก่อนเลยนะ คงน่าจะ speed ตกไปด้วยแหละ เอาแฟดออกเพราะแฟดเป็นตัวทำ speed แต่มันก็ดีกว่าแฟดอะแฟดแม่ง ออก skill โหโคตรเครียดเลย มาเทโอ skill แรก ไม่มีศพ ดูที่ฝั่งนู้นยกโล่โดนอาคิล่าตีไปหนึ่งทีอาคิล่าออก skill ล่างเป็นไง โอ้โห มีศพ3ศพ วูคองฝั่งนู้นทำไง เอ้ยไม่ใช่ ลิงฝั่งนู้น โอ้โห skill ล่างมาที โอ้โห skill awake มาแล้ว ขอให้ได้ใช้เหอะ ลิงฝั่งนู้น เอามา ต่อจังหวะนี้ต้องมีโต้อย่างนั้น skill awake จัดมาอย่างนั้นเรียบร้อย คือไอคิวล่าในภาษาพื้นเมืองจำชื่อไม่ได้ละ มันแปลว่านี่นะ เหยี่ยว โอ้ย จิบจิบเห็นไหมแม่ง skill แรงชิบหายเลย skill awake เนี่ย ก็เจอแต่คนกากไง เจอน้องผม โอ้โหฆ่าไปแล้วหนึ่งศพ แม่งติดเดทตายห่า ก็เห็น skill awake ไปแล้วนะ ออกเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ผลอยู่แล้ว นี่แหละ กลุ่มนี้ก็ครบไปอีกอย่าง คาวเฮรอนที่ไม่ได้เอาเวก เขาไม่ได้ใช้ จะต้องตั้งให้สวยๆนะ ก็นะ อ้าวเฮ้ย ลัคกี้บัคหรือเปล่า เอาไม่ใช่ ก็สำหรับการรีวิวอาคิล่านะ ผลจากมาดักนี้คือ ผม ดีไหม ตอบเลยว่าดีนะ ยิ่งเลเวล50เนี่ย คงจะถึกแต่ก็แรงน่าดูก็ ยอมรับเลยว่าโหด ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ลาก่อน